สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายกบจะพาเพื่อนๆมาดูว่ายายกบได้อะไรมากินเพื่อนๆจ๋า นี่คือแกงขี้เหล็กของเราเพื่อนๆ แกงขี้เหล็กของเรา แล้วยายกบก็ได้ขนมหวานเพื่อนๆ เป็นรวมมิตรเนาะ เป็นรวมมิตร อุ้ย แกพี่เขาใส่น้ำแข็งมาให้ยายกบลืมดู เป็นรวมมิตร เดี๋ยวยายกบกินข้าวเสร็จก็จะกินรวมมิตรกันเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนเพื่อนๆ แกงขี้เหล็ก เรามาแกะกับข้าวกันก่อนเนาะ นี่คือชีวิตอยู่หอพักของยายกบเพื่อนๆ อยู่หอพัก ชีวิตสาวโสด <laughs> สาวโสด สาวโสด กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ หลังจากที่เลิกงานโอทีมา 6 โมงเย็นก็มาอาบน้ำอาบท่า เสร็จก็จะกินข้าวแล้วก็พักผ่อนเนาะเพื่อนๆ เนาะ เอนหลังพักผ่อน พักผ่อน พรุ่งนี้ก็สู้งานกันต่อ พรุ่งนี้ก็สู้งานกันต่อเนาะเพื่อนๆ เนาะ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เดี๋ยววันอาทิตย์เราก็จะได้หยุด วันอาทิตย์ก็จะได้หยุดพักผ่อนอีกหนึ่งวัน อาทิตย์นี้ยายกบ วีคนี้ยายกบทำโอเต็มอาทิตย์เลยเพื่อนๆ ทำโอเต็มอาทิตย์ ได้โอ 10 วัน ยายกบได้โอ 10 วัน 10 วัน 12 วัน ว่ายายกบคิดตังค์ยายกบไว้แล้วเพื่อนๆ <laughs> ยายกบคิดตังค์ไว้แล้ว สมกับความเหนื่อยเนาะ ก็วันที่รับตังค์วีควันที่ 25 ยายกบก็จะได้ตังค์ประมาณ หักประกันสังคมแล้วเรียบร้อย ยายกบคิดแบบคร่าวๆ เนาะเพื่อนๆ อาจจะไม่ตรงเป๊ะๆ แต่ว่าก็จะอยู่ประมาณที่ยายกบอาจจะได้รับตังค์ประมาณที่หักแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ย เพื่อนๆ ก็จะอยู่ที่ 6,900 ถึง 7,000 เนาะเพื่อนๆ เนาะ 6,900 ถึง 7,000 ก็สมกับที่เหนื่อยเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ บางคนอาจจะมองว่าไม่เยอะเนาะ แต่สำหรับยายกบ ยายกบว่ามันเยอะเพื่อนๆ ว่ามันเยอะเนาะ เพราะว่าค่าแรงยายกบแค่ 350 ยายกบเพิ่งเข้างานเนาะเพื่อนๆ เพิ่งเข้างาน เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนเพื่อนๆ ดีใจกับการคิดเงินไว้ล่วงหน้า ดีใจกับการคิดเงินไว้ล่วงหน้าว่าจะได้กี่บาทกี่บาทเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันกับแกงขี้เหล็ก กินข้าวกับแกงขี้เหล็กกันเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าวันนี้รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ เมื่อวานนี้ยายกบซื้อห่อหมกหัวปลีของพี่เขามาก็อร่อยอยู่ มาจ้า เดี๋ยวชิมก่อน <laughs> รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวยายกบพูดให้เพื่อนๆ ฟังอีกทีเนาะ เต็มถ้วยเลยเพื่อนๆ เต็มถ้วยเลย แกงขี้เหล็ก แกงแบบบ้านๆ เพื่อนๆ ใช้ได้อยู่เพื่อนๆ ใช้ได้อยู่เนาะ เพราะว่าขี้เหล็กมันก็จะมีรสขมๆนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าคนไหนไม่เคยกินแกงขี้เหล็ก ก็จะมีรสขมนิดนึง แล้วก็ปรุงรสเหมือนบ้านเราเนาะ ใส่น้ำปลาร้า ไม่ได้แกงเหมือนภาคกลาง เหมือนคนภาคกลาง คนไทยภาคกลางแกงเขาจะใส่กะทิเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่คนอีสานแกงเขาจะใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า ถ้ามีไข่มดแดงเนาะเพื่อนๆ อร่อยนะ แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง ใส่หนัง อร่อย มากินข้าวกับยายกบเพื่อนๆ ข้าวเย็น ข้าวค่ำ อาหารค่ำของยายกบ ชีวิตการพักหอเพื่อนๆ การอยู่หอ ยายกบไม่ได้มีอะไรมากเพื่อนๆ ในหอพัก มีถ้วยใบหนึ่ง ช้อนหนึ่งคัน แล้วก็จานอีก จานสองใบ แล้วก็ถ้วยเล็ก ถ้วยเล็ก อันนี้ยายกบเอาใส่ของหวาน มีแค่นี้เพื่อนๆ แล้วก็มีพัดลม พัดลมส่วนตัวกับกระเป๋าเสื้อผ้าแค่นั้นเองเพื่อนๆ ไม่ได้มีอะไรมาก ที่มาจากบ้านเลยก็มีแค่กระเป๋าเสื้อผ้า มาอร่อยด้วยกันเพื่อนๆ อร่อย อร่อย เดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้ากันต่อเนาะ คลิปต่อไปว่ายายกบจะได้อะไรทำอะไรยังไงเนาะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ ยายกบจะกินข้าว ชวนเพื่อนๆกินข้าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวยายกบจะกินข้าว ดูข้าวติดมือ ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณที่รับชมให้กำลังแรงเชียร์แรงใจสนับสนุนยายกบเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายกบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ